ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนยอด ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนยอด
ระวังนะโทรศัพท์
จะมีอะไรขอยันหน่อยนะคะ
โทรศัพท์กิ้งไปลูก
ครูเกดต้องยันทางนู้น
มาถึงเทปูนแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นที่สูงชันนะคะ
นั่นเขาบอกจริงๆนะเจ้าหน้าที่ก็บอกจริงๆนะคะ
ชิว
แม่ได้กดได้ยัง
เมื่อกี้
จบไปแล้วยังไม่ได้กด
กดแล้วพอทางชันกดไม่ทันอีกตอนนี้กำลังหักศอกแล้วค่ะ
คนตาดีมากนะคนไหนไม่กดต้องรู้หมด
อันนี้โค้งหักศอก
หัดสอบ
เอา
ขนาดตาอย่างนั้นนะ
ตรงนี้เขาจะให้เดินขึ้นตรงนี้ได้ค่ะเนี่ยเดินขึ้นตรงนี้
ไม่เดินค่ะไม่เดิน
อ้าวแล้ว
โอเคลงแล้วแค่นี้แหละ
นี่ก็ถอยหลังขึ้นเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่
ไม่
ตั้งหลักไปนู่น
ตั้งหลักออกสตาร์ท
ตั้งหลักไปนู่น
รถลงรถ
อ๋อ ลงมา
ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นโรงแรมค่ะ
ใช่ทางนี้ทางขึ้นโรงแรม
ถอยหลังขึ้น
ทางชันมาก
เด็กเขามีอุโมงค์ต้นไม้เห็นไหม
ว้า วนี่
ที่ดาวถอยเฉยๆมันถอยเอง
เราจะสูงกันไปเรื่อยๆ
ดูเดี๋ยวมันจะสูงขนาดเท่าเขานู้นแหละ
ไม่ที่เชียงใหม่มันจะมีว่าจอดใช่ไหม
โอ้ยตัวไหลแล้วตัวไหลแล้วตัวไหลแล้ว
เดี๋ยวคนตัดต่อแล้วกลัวแม่เป็นอะไรวะข้างหลังอะ
มันไหล
อะไรก็ตาม
ครูเกตตรงนี้สวยทางซ้าย ตัวไหน
เขาเกตเขา
ครูเกดกรี๊ดนะแต่ว่าไม่ปล่อยมือถือ
สูงมาก
ปรากฏว่าเสียง
การหายใจตั้งนาน
ถึงแล้วเรียบร้อย
การหายใจจนเหนื่อย
ถึงแล้วค่ะ
ที่เสม็ดนางชีบูติกนะคะ กำลังจะขึ้นไปชมวิวด้านบน ว้าว มุมเนี้ย กำลังขึ้น บนนะ
ลองนึกสภาพมาฟางนั่งตรงนี้
มะปรางโอเคไหม
ก็เทมาเลยสิ
เอาตาม ลง
ไม่โอเคกับคุณ
อันนี้ทางมันเทลงค่ะ
แต่ทางอะโอเคอยู่แต่คนไม่โอเค
นู่นน่ะสวยเก๋นู่นน่ะสวย
เนี่ยสวย
ว้าวมันบังแล้วถ้าปั่นจักรยานก็ไม่ต้องเบรกเลยค่ะ
อืม
นี้เราอยู่บนนี้นะคะ
ใครเขาจะปั่นจักรยานลง
นี่เขาบอกไม่ต้องเดินนะให้กิ้งลงมา
คนเราก็เก่งเนาะ ใช้ภูเขาทั้งลูกเป็นจุดชมวิว
อ้าวใครอ่ะคนขับเราป่ะ
ก็เหมือนกับไอ้นั่นแหละที่ไปที่บอกอ่ะ
อ้าว ทำไมเราจะรีบไป
เขาทำอย่างเงี้ยตัดเขาทำเลยอ่ะ
เอาไปให้กรีดเหรอ
โอ้เมื่อกี้เทน่ากลัว
อืม อืม
อันนี้ไม่น่ากลัวนะคะ
ไม่เห็นหน้ากรีดเลยตรงเนี้ยตอนนี้ไม่น่ากรีด
ตรงนี้ธรรมดาจิ๊บจิ๊บ
ไม่เมื่อกี้มันชูดเสียวว่าชูด
ใช่
กลัวมันไม่ขึ้นด้วยไง ถ้าเราไม่กรี๊ดเดี๋ยวแรงเขาไม่มี
ไม่ขากลับ
แต่ตอนนี้กรีดเพราะว่าคนขับเราไปนู่น
คนขับเราขึ้น
คนขับเราขึ้นไปนู่น
คนขับก็ถามว่าทำไมไปช้านะ
เนี่ยตรงนี้ขึ้นไปโรงแรมค่ะ
อ๋อเดินไปใช่ไหม
เดินบันไดขึ้นไป
อ่ะพี่ตุ๊กไป อ่ะพี่ตุ๊กอยู่
หน้าสุด
ไม่มาคราวหน้าต้องไปนอนโรงแรมใหม่อันนู้นอันที่มีสกายวอล์ก
แค่ค่าขึ้นสะพาน 500 ละโรงแรมไม่ 50,000ละ
ขาดคืน 500 ไปนอนโรงแรมเท่าไหร่
เอามันยังถูกกว่าสีพันวาสีพันวาแพงกว่านี้
โอเค
มาแล้วค่ะ
มัน ก็ทำอย่างนี้เหมือนกันน่ะทำเป็นตัดขาวดำเนี้ย
ข่าวคราวที่แล้วแต่มาองค์กรอะคือนอนที่เขาหลักอะคืนละ 8,000เหมือนกันนะทำเล่นไป
แม่ชอบ adventure ค่ะ นั่งรถไฟที่เชียงใหม่ไม่สะใจค่ะ มาตรงนี้ใหม่
ก็ adventure แต่ไปดูสังขาร
<laughs> สังขารละไว้ที่
อีสุเขาบ่นใหญ่แม้จะได้กลับมาก่อนเลยไม่ได้เที่ยวเลยถึงอยู่ก็ไม่
เนอะ
บอกแล้ว
มาเนาะ
สังขารไม่ต้องกังวลค่ะใจเต็มร้อย
เวลาอยู่ก็ไม่มาเวลาไม่อยู่มาบ่น
เจ๊ก็ไม่ชอบแต่วันนั้นรู้สึกแบบแหมไหนๆมา
ใจนี่คนแข็งแรงหน้าสดใสเนี่ย สู้คนแก่เดินย่องแย่งไม่ได้ <laughs> คนที่หน้า
ครูเกดเก่งมากโอ้โหกลางปีกด้วยนะ
เอาปีด้วย เอาแล้ว ยังบอกว่าอยู่ที่ใจ
ใช่
ใจแม่เกินร้อย ถึงแล้วถึงเร็วไปไหม
เร็ว
วนอีกสักรอบไหม
เร็วไป
อีกรอบได้ไหม
อีตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นไปนี่สิ
ไหนรถตู้เราอยู่ไหนอ่ะนู่น
นู่น
กลับไปแล้วรถตู้
ตรงนี้เป็นที่ติดต่อที่พักนะคะ
นู่นรถตู้เราอยู่นู่นเนาะ
ใครจองออนไลน์มาจอง Agoda มาเขาก็จะมาติดต่อตรงนี้
นี่หรือคันนี้เอ้ยคันนี้รถตู้เราคันนี้
อันเนี้ย อันเนี้ย
รถตู้เรา
อีกรอบ
คนขับขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวเอขับเอง
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
เขาก็อยากเห็นเหมือนกัน
เลยนะ
จอดนิ่ง